ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของโทเค็นดิจิทัล เมื่อคุณดาวน์โหลดและสมัครแอปพลิเคชัน Token X เรียบร้อยแล้ว เราขอแนะนำขั้นตอนการโอนโทเค็นดิจิทัล 1. เลือกโทเค็นดิจิทัลที่ต้องการโอน 2. ระบุ wallet address ของ Exchange ที่ต้องการโอนโทเค็นดิจิทัลไปยังศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล 3. ระบุจำนวนโทเค็นดิจิทัล 4. ตรวจสอบข้อมูลก่อนกดโอน 5. ใส่รหัส PIN 6 หลักเพื่อยืนยัน รอสักครู่ คุณได้ทำการโอนโทเค็นดิจิทัลเรียบร้อยแล้วครับ หากคุณพบปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือในการใช้บริการแอปพลิเคชัน สามารถติดต่อ call center ของเราได้ที่ 02 949 1399 หรืออีเมล customerservice@tokenx.finance ครับ สมัครลงทุน จองซื้อและจัดสรรโทเค็นดิจิทัล ครบจบในแอปเดียว Token X.